คนที่ประสบผลสำเร็จคือคนที่เคยล้มมาก่อน
เคยล้มมาก่อน
แล้วก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้
แล้วก็เดิน
แล้วก็เดินต่อ
แล้วก็แข็งแล้วก็แข็ง
แล้วก็วิ่ง
แล้วก็วิ่ง
ใช่
แล้วก็แข็ง ถ้าคนไม่เคยตายลองตายดูก็ได้ มันก็ไม่ฟื้นครับ
อาจารย์อ้อนเนี่ยพูดประหลาดนะครับผมนี่ครับ ไม่เอาครับ อันนี้ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าตายไปอยู่ที่ไหน
<laughs>
เพราะคนที่ตายก็ไม่ได้มาบอกครับ
มันมันก็ไม่ได้มาบอกครับ
ครับ เขาไม่ได้มาบอก
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
พอคนบอกเขาจะมาบอกสักหน่อยก็หาว่าผีมาหลอกอย่างนี้ก็กลัวกันใหญ่เลยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง นี่
ครับ กลัวผีกันไปอืม
ชโลมอย่างนี้ครับ เข้าเรื่องแล้วครับนี่
เอาเข้าเรื่องครับ
ชโลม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 ไป
จะลงไปเนาะ
ให้มันให้ส่วนที่เป็นขาวดำกลมกลืนนวลขาวนวลกลมกลืนดำขาวดำกลมกลืนนวลอย่างนี้
อ่า ให้เข้าให้เข้า มันคล้ายกับลานบินอเมริกันเลยนะอาจารย์คล้ายเนาะอันนี้เขาเรียกอะไร
สมัยก่อนเรียกอย่างนั้น
ลานบินอเมริกันนะ
แต่สมัยนี้ก็เรียกทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
เอาทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งแต่มันก็จะคล้ายกันนะเนาะ
ครับ ถ้า ถ้าสมัยก่อนก็อเมริกันบาง
อืม
ถ้าสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็ยังอเมริกันบางเหมือนเดิม
เออ
ทรงมัน
แต่ตอนนี้เป็นนักเรียนเบอร์หนึ่งทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ครับผมเพราะมันมีบล็อก ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็นักเรียนบล็อกเบอร์หนึ่ง
ครับ ทีนี้ก็เกลาเนาะเกลา
ผมผมผมหยิกหยักโศกเกลาเกลาแต่งขอบไม่ต้องโดยไม่ต้องใช้มีดโกนก็ได้ทำอย่างนี้
ครับ แต่งขอบเนาะอ่าเราแต่ง
พอทรงนักเรียนเนี่ยให้มันมีจรนิดๆแล้วก็ให้มันโค้งนิดๆอย่างนี้ แล้วก็มากึบอย่างนี้เนี่ย
อืม ครับ
ทำเส้นให้เขาสักนิดนึงอย่างนี้แล้วเราลากขนอ่อน
เสร็จ
แล้วก็เอาเอาปัตเตอร์เลียนตัวนี้เก็บขนอ่อนก็ได้
อืม
ไม่ต้องใช้มีดโกนอย่างนี้
ครับ เพราะเด็กเล็กบางทีเด็กเล็กก็ไม่จำเป็นอะไรมากครับ
อย่างนั้นนะ ไม่ต้องไม่ต้องใช้มีดโกนเขาทำอย่างนี้นี่
ครับ ตัวนี้สามารถเก็บ
อืมทำเก็บแทนเด็กได้สำหรับช่างผู้หญิงเนี่ยจะต้องชอบทำแบบนี้
เก็บขน อืม ครับ
เราก็เราก็ชอบทำเหมือนกันเพราะไม่ต้องใช้มีดโกนมันบาดมันอันตรายฮะ
ใช่ครับ
นี่ทำอย่างนี้ปึ๊บแต่งอย่างนี้ตรงนี้ก็แต่งแต่งแต่งแล้วก็ด้านนี้ก็ดันดันขึ้นสักนิดนึงอืม
ด้านหน้าด้านอะไรเช็ดยังไงครับอาจารย์
ด้านหน้าก็เทสอย่างนี้แหละครับเนี่ยตีเส้นให้เขานิดนึงเพราะตรงนี้ผมมันหยิกหยองเราก็ทำอย่างนี้
อ่า อ่าฮะ
ทำให้พอรู้เป็นแนวพอเห็นเป็นแนวเป็นแนวของมุมหน้าผากอย่างนี้
อืมอืมเป็นแนวเนาะ
ส่วนหยิกก็ปล่อยเข้าไป ส่วนที่ทำให้เสมอเราก็ทำอย่างนี้
ครับ ครับ
นั่นมันจะเข้าเส้นมันเห็นไหมครับ
retest retouch
อืมมีเทสดีชัดครับแล้วก็ดูให้เสมอตรงนี้นี่นิดนึงนิดนึงอืมนี่ปื๊ดเอาสรุปแล้วครับจบเสร็จแล้วเนี่ยส่งนักเรียนเบอร์หนึ่ง
เสร็จเลยครับทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งโอเคเลยครับเยี่ยม
อ่าดูดูปึ๊บ
อาจารย์อ้อนกันงา
ปึ๊บปึ๊บดูข้างหลังปึ๊บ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 
ครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะอยู่ตรงกลางใบหู
ครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน แยกๆนิดนึง
เพิ่งเห็นลองลองทรงสูงผมยาวนี่แหละครับ
นี่ลองทรงสูงผมยาวด้านบนเขาไม่เอาออก
ครับลองทรงสูงผมยาว
ครับ
แต่ยังไงก็จะต้องสับนิดหน่อยใช่ไหม
นิดหน่อยใช้กรรไกรพันปลา
ซอยนิดหน่อย
ดูนะครับ ด้านนี้ก็วางปัตเตอร์เลียนเสมออย่างนี้ก่อน คือเบาๆปิดไปกับหนังแล้วเผินหน้ามันออกมานิดนึง
อืม
แล้วหวีรองรับเพื่อให้อยู่ในแนวหางคิ้ว มันจะเหมือนฝั่งนู้น ความห่างก็สองเซนถึงสองเซน
ครับ อ่ะ
ตอนนี้สวิตเมืองนอก
ชีวิตเมืองนอกชักจะลวนนะ
ไม่รวนเราเอาหวีไปถูกมัน
อ่าครับ
สวิตสั่งมาจากเมืองนอก
ได้หรือยังขนาดนี้
ได้แล้วครับเดี๋ยวพัก
ได้แล้วอ่ะ
พักก่อน
วิธีต่อ
ห้าแล้วก็บาทกู
ดูนะครับ
ทำส้มตำเลยเนาะ
อันนี้รองทรงสูงข้างบนไม่เอาออกครับอันนี้
ทำส้มตำอ่าลองสูงสูงข้างบนไม่เอาออกนี่ครับเป็นการตกแต่งแล้วนะตอนนี้
ตกแต่งครับ
ถ้าไม่เอาออกจะมีการสับฟันปลาอะไรไหมอาจารย์
มีมีนิดหน่อยนิดหน่อย
มีนิดหน่อยเนาะแต่ไม่มากเนาะ
เราก็ตรวจดูก่อนครับ
อ่าตอนนี้เราตรวจ
ไม่มีเขากันอะขายเขา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้เท่ากัน
ครับ
แต่งเพื่อให้ balance กัน
แต่งเพื่อให้ balance กันนะครับถ้าข้างฝั่งไหนสูงต่ำอะไรกัน
ระหว่าง ระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเราก็เอาหวีมาลงแล้วก็ดันอย่างนี้หวีลง
อาจารย์อ้อนดูแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าฝั่งโน้นจะสูงกว่า
นี่มายืนมองตรงนี้มายืนตั้งฉากว่าซ้ายหรือขวา
อ่าอ่า โอเค
ดูนะฮะ
โอเคใกล้เคียงแล้วครับทีนี้เหลือแต่
ดูซ้ายและขวาอ่า เก็บรับกัน
อ่าลบเหลี่ยมเก็บโอเค
ด้านบนเขาไม่เอาออกอยู่แล้ว
ได้ ก็ลบเหลี่ยมไง
ครับ
ในบางเยอะๆ
เล็มบางปุ๊บเราก็ปิดสวิตช์
อ่าเล็มเล็มบาง อ่าเล็มบางปิดสวิตช์
เล็มบางนะครับ ไหนหวีดำเอาไปทำอะไร
ก็ใช้เล็มบางนะครับก็ใช้ฟันปลา
บาง รับ ฟันปลาด้านนี้ไม่มีคมเราก็ซองรับเข้าไปยกรับตัด
ครับ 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 ยกรับตัดยกรับตัด
ยกรับตัด
ใช่
ด้านหน้าก็เหมือนกัน
ยกรับตัด
เห็นไหมครับ
ง่ายมากเลยเนาะอาจารย์อ้อน
มันไม่ง่ายนะครับมันก็ต้องวางมือ
ครับ
ผมทรงนี้กว่าจะเลี้ยงมาได้ก็ประมาณสามเดือนถึงห้าเดือน กว่าจะได้ข้างบนขนาดนี้
อืมเลี้ยงยากเหมือนกันเนาะ
สามเดือนถึงห้าเดือน
ครับ
ถ้าไปซอยแต่ข้างบนออกมันก็ไม่ได้มันก็จะตั้ง
จะตั้งใช่ต้องซอยเฉพาะปลายอย่างเดียวนะ
พอตั้งแล้วมันก็ไม่มีน้ำหนักผมก็ไม่มีน้ำหนัก
ครับ ต้องเอาช่วงปลายอย่างเดียวปลายผมอย่างเดียว
ครับเอาแต่ช่วงปลายอย่างเดียว
ครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย ดูนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันข้างหน้าพอดี
โอเค โอเคครับ
เสร็จแล้วครับนี่
เสร็จแล้ว
ดูนะ
ครับ
ดูตัวเองครับสรุปแล้ว
แล้วทีนี้ประมาณนี้นะครับ
ลองทรงกลาง ลองทรงกลางด้านบนไม่เอาออก
โอเคเลย
ครับ
งามครับผมสวัสดีครับอาจารย์อ้อนและสวัสดีครับนายแบบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
อืม
เออนี่
แล้วก็ไถยอกแยกยอกแยกอะไรเงี้ยนะ
แล้วแยกคือเพื่อที่จะเก็บเศษผมออกดูฝั่งนี้เช่นเดีย่วกัน
เอ ออ่าอ่าดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
เช่นเดียวกันนะฮะดู
โอ้ละเอียดมากเลยนะครับอาจารย์อ้อนอย่างเงี้ย
นี่ นี่ขนอ่อนนี่
ครับ
นี่สามเหลี่ยมนี่ทิ้งไม่ได้นะ
อันนี้เป็นรองทรงกลางหรือเปล่าถามจริงประมาณนี้อาจารย์อ้อน
ใช่ลองทรงกลางแต่แต่ข้างหลัง
รองทรงกลางจะไปเปิดข้างไม่ได้นะไม่ใช่เปิดข้างนะถ้าแบบนี้
ไม่ได้ถ้าเปิดข้างมันจะมาถึงนี่เลย
เมื่อกี้บอกเปิดข้างไม่ใช่
อันนั้นคำพูดอาจจะพลาดได้อย่าเชื่อในคำโฆษณา
อ่าก็ พลาด จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เปิดข้างนะครับเป็นรองทรงกลาง
ไม่ใช่ ก็ก็นี่ถาม
ใช่ไหมครับท่านอบต
ครับ
เนี่ยแต่อาจารย์อ้อนบอกเปิดข้าง แล้วจะว่ายังไงท่านอบต
ตอน
พูดผิด
ตอนที่เปิดเราเอาเบอร์สอง
ขอโทษได้ไหมครับ
ขอโทษครับ
อ้าวโอเคยกโทษได้ครับ
ครับครับอบตสมควรตายไหมครับ เปลี่ยนคำพูดไป
ไม่ขอโทษครับ
อบตสมควรตาย
ขอโทษครับ โอเคเป็นรองทรงกลางเนาะเปลี่ยนคำพูดแล้ว
ทีนี้ดูด้านหน้า
ครับ
ระหว่างซ้ายขวาเนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมฮะดูนี่ถ้าตาเอียงจะดูตรงนี้นะดูนะ
ครับ อ่าดูตายยังนะเอ้าคนอยากเลิกเหล้ามาแล้วนะครับโอ้ยบุคคลดังในตำนานอีกครับคนอยากเลิกเหล้า
ใช่ซ้ายดีขวาดี ครับ คุณชายออกตัวโลกด้วยเนี่ย
ออกทั่วโลกแล้วครับนี่ลุงชายเขาออกบ่อยครับ
นี่เสร็จแล้วครับนี่เหลือแต่กันเท่านั้นเอง
อ่าเหลือแต่กันอาจัดครับผมก็โฆษณาของดีแนะนำสิ่งดีๆครับ
ผมแนะนำสิ่งที่ถูกต้องคือของดีนี่ผมใช้ตลอด Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
มีดโกน
แบรนด์จากอเมริกา ราคา หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้ดีจริงๆ
โอเค จัดไป
อย่างวันนี้นะ
กันยังไงครับเวลากัน
ดูนะฮะดู
อันนี้เป็นตัว V หรือเป็นตัว S
ธรรมดาตามรูปตัว S นะครับ
ทำรูปตัว S เนาะ
ถ้าตัว V มันจะรู้สึกหัวจะล้านไปหน่อยนึง
นั่น
เพราะตัว S เนี่ยมันจะไปเข้ากับวงกลมพอดี
จะว่า อบตผมไม่ได้นะจะว่าหัวลุงหัวล้าน
คิ้วต่ำ
เดี๋ยวโดนตืบเลยนะมีแก๊งแก๊งรับจ้างตืบอยู่ไหนเนี่ยแก๊งรับจ้างตืบ
ไอ้ คนอยากเลิกเหล้าไม่กล้าสู้ผมหรอกครับ
แก๊งรับจ้างตืบไม่อยู่ใช่ไหมครับงวดนี้ไม่อยู่
ไม่อยู่ไปแล้วผมก็ทืบมันไปแล้ว ทืบแรงซะด้วย
แก๊งรับจ้างตืบ
เพิ่งย้ายลงมา ถ้าถามเดี๋ยวคอยช่วยยกขึ้นบ้านด้วย
<laughs> อย่าถามมาก
อย่าถาม
ห้ามถาม
ให้รอเดี๋ยว
ครับ ถ้าถามก็จะต้องยก
อืม
อันนี้กันกันข้างหลัง
กันข้างหลังดูนะฮะแนวแนวแนว
อ่ากันข้างหลังมา
มาทางนี้มันชัดดี
กันข้างหลัง อ่าเนี่ย
นี่ชัดดี
ก็ขูดตามแนวเลยเนาะ
ตามแนวที่เรากึบไว้เนี่ย
อืมขูดตามแนวนะอ่า ง่ายๆอ่า ขูดแต่งไปครับ
แล้วครับนี่คือทรง
อ่า
รองทรงกลาง
ลองทรงกลางเนาะโอเค
ด้านหลังด้านหลังกึบกึบกันแต่ง
โอเคลองทรงกลางนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานสวัสดีครับสวัสดีครับท่านอบต
ครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณมากครับได้แบบ โอ้โหทรงนี้เหมือนดรเสรีเลยครับเนี่ย
นี่คือรองทรงต่ำ เออนั่นคือรองทรงต่ำ
ดรเสรีเลยครับ
ครับได้เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่
อ่าเสร็จแล้วนะครับ
ดูดูด้านหลังด้านหน้า
แล้วแต่งด้านหน้าจะแต่งไงครับทีนี้จะแต่งไง
วิธีแต่ง
อ่าแต่ง
ข้างบนนี่
ข้างบนข้างอะไร
รู้สึกว่าจะไม่ต้องผมความยาวจะพอดี
เนี่ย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 อาจารย์แต่งตรงนี้ให้หน่อย
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
อ่านิดหน่อยมีการแต่งนิดหน่อยแต่งให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตรงนี้นิดนึงดูนะครับปึ๊บ อืม
อืม
นี่คือรองทรงต่ำวิธีตัด
ครับ
แบบง่ายที่สุด
อืม
แล้วถ้าแต่งด้านบนก็ทำอย่างนี้ เอาหวีหวีดำห่างไล่ขึ้นอย่างนี้ยกขึ้น
อ๋อ
ยกขึ้นอย่างนี้แล้วก็ตัดปลายออกนิดนึง
อืม
อย่างนี้ยกขึ้นตัดปลายออกนิดนึง ตัดปลายออกนิดนึง ตัดปลายออกนิดนึง นี่ถ้าด้านหน้าจะไว้อย่างนี้ ก็ไม่ต้องตัด
ซอยซอยให้
ซอยฟันปลาซอยฟันปลานิดนึง
บางลงหน่อยอ่าใช่สับฟันปลาให้หน่อย
ดูนะฮะแต่งปุ๊บฟัน
สับฟันปลาแต่งรอบแต่งขอบอะไรเงี้ย
แต่งรอบแต่งขอบแต่งความสวยงาม
ครับ
คำว่ารองทรงต่ำนี่จะไปขึ้นสูงเหมือนรองทรงสูงไม่ได้นะครับ นี่แต่งให้มันสวย
เราต้องแต่งก่อน
แต่งโดยใช้ฟันปลานะครับนี่
ครับ
หวีปัดออกมาหน่อยๆข้างบนนี่ก็ถ้ามันหนามากก็ซอยออกนิดนึง วิธีซอยมีสองแบบอันนี้ซอยแบบที่หนึ่งคือยกรับตัด ยกรับตัด ยกรับตัดแบบที่สองคือซอยใต้หวี
ซอยใต้หวีทำไงอาจารย์
หวีหวีมาแล้วก็ซอยตามหลัง
อ๋อหวีมาแล้วซอยตามหลังหวีมาแล้วซอยตามหลังซอยใต้หวี
นี่คือเรียกซอยใต้หวีแต่แต่ถ้าซอยแบบที่หนึ่งนี่คือยกรับตัด
ยกรับแล้วก็ตัด
ยกเอา
ยกรับแล้วก็ตัด
เอากรรไกรตัดยกเอาหวี
อืม
ยกอันนี้ขึ้นแล้วเอาหวีรับแล้วก็ตัด
ตรงนี้เราจะต้องแต่งให้มัน smooth เพื่อที่จะปัด
อันนั้นมันเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติเลยดูนะฮะแต่งให้
แต่เวลาปัดอ่ามันจะเป็นของมันเอง
smooth คืออย่างนี้นะดูนะ
อืม
ปึ๊บหวีดูหวีดูถ้ามันเป็นขึ้นอย่างนี้ก็ ก็แก๊บแก๊บออกนิดนึง
อืม
เวลามัน smooth แล้วเนี่ยเราจะดูความมันพอดีคือเราดูจากผมส่วนล่างกับผมส่วนบน
แล้วอาจารย์ก็ต้องแต่งให้หน่อยนะครับอันไหนตุงอันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมเราก็ดู
ก็แต่งอ่าแต่ง
เราก็ดูให้นี่
สายตาช่างจะดูเองได้เนาะ
ดู ครับ นี่มาทางนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นี่
โอ้กรรไกรแต่งสวย
อืม ทางนี้ถ้าสมมติข้างหน้ามันยาวเราก็แก๊บแก๊บ
เล่นกรรไกรเก่ง
แก๊บแก๊บเพื่อที่จะให้มันนี่ เพื่อที่จะให้ผม
อืม
ไม่ต้องใช้หวีก็กำยกขึ้นมาแล้วก็
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ก็เอามือหยิบหยิบขึ้นมาแล้วก็ยกยกขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
เฉพาะผมที่เขาจะเอาไว้ยาวฮะ เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าเห็นว่าส่วนไหนไม่ดีก็เอามือไปยกยกดู
ส่วนไหนไม่ดีก็เลวเลยครับ
เออเร็ว ผมนะไม่ใช่ไม่ใช่คนตัดนะผมผมเร็ว
ส่วนไหน คนตัด คนตัดผมเลวครับ ผมมันเลว
จะเอาเส้นด้วยไหม
เส้นผมมันเลว
ไม่ต้องเพื่อที่จะให้ผม
อืม
ไม่ต้องใช้หวีก็กำยกขึ้นมาแล้วก็
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ก็เอามือหยิบหยิบขึ้นมาแล้วก็ยกยกขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
เฉพาะผมที่เขาจะเอาไว้ยาวฮะ เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าเห็นว่าส่วนไหนไม่ดีก็เอามือไปยกยกดู
ส่วนไหนไม่ดีก็เลวแล้วครับ
เออเร็ว ผมนะไม่ใช่ไม่ใช่คนตัดนะผมผมเร็ว
ส่วนไหน คนตัด คนตัด ผมเลวครับ ผมมันเลว
จะเอาเส้นด้วยไหม
เส้นผมมันเลว
ไม่ต้องเนาะเวลามาตัดรองทรงค่อยเอาเส้นเนาะตอนมาเปิดวินเทจเนาะอันนี้มันเสร็จแล้วนะครับนี่
ใช่ ใช่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้รองทรงต่ำขอบคุณมากครับ
ครับ เหลือแต่มีดโกนเหลือแต่มีดโกน อ๋อโฆษณาให้นิดนึง
อ่ะ ยังมีมิโกนนะครับ ลืม อ่าโอเค
อ่านี่ดูนะครับ สิ่งที่ผมขาดไม่ได้นี่การตัดผมต้องมีกันผมการกันผมต้องใช้มีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
กล่องสีส้ม
จากอเมริการาคา
ร้อยแผ่น
ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาทมีอยู่สองร้อยใบ
โอ้โห ผักหักครึ่งก็ได้สองร้อยใบ
หักครึ่งได้สองร้อยใบ
ได้สองร้อยหัวนะครับผม
ครับนี่ครับ
แล้วใช้ดีมาก ใช้ดี
ครับแล้วก็คู่คู่กันที่จะใช้คู่กันนะครับดูนะครับ
อืม ใช้ดี อ่าใช้คู่กัน โอเค รู้ รู้กัน
ดูวิธีการ
ครับ อันนี้จะเป็นแนวตัว เอส หรือตัวอะไร
แนวตัวเอส
นั่นเป็นตัวเอส
แนวตัวเอส แหละเพราะว่าหน้าผากคนจะเป็นแนวตัว เอส
ครับ หน้าผากนี้จะเป็นแนวตัว เอส เนาะ
ครับเพราะว่าจะไม่มีหรอกคำว่าตัว L ตัว L เองมาดัดแปลงเอา
อืม
ช่างดัดแปลงเอาเอง
ครับ ส่วนมากจะเป็นตัว เอส หมด
อืม จอนไว้แหลม
จอนยาวจอนแหลม
ถ้าจอนแหลมมันจะเป็นตัว V
ไม่วีครับ เอายาวธรรมชาติลงมาเลย
จอนยาวธรรมชาติแล้วก็ขูดเส้นออกเส้นที่ขาวๆมันอ่ะ
อืม
เราเป็นคนอายุน้อยเส้นผมจะจะไม่มีแดงมาก
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือรองทรงต่ำ สรุป
รองทรงต่ำ
วิธีขึ้น
อืม
อย่างที่บอก ความความยาวของข้างหน้าเนี่ยจะเอาใต้คิ้วสมุนคิ้วได้หมดเลยแล้วแต่ใครจะทำ
อืม อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะอาจารย์
เรียบร้อยจบเหลือเลยเหลือแต่
โอเค อาจารย์อ้อน
ครับก็เสร็จแล้วครับ อ่า อันนี้เสร็จแล้วครับนี่
ครับ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ตัดเรียบร้อยเป็นรองทรงต่ำ
เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รองทรงต่ำเลยนะครับ
ดูนะครับดูดูทั้งข้างข้างเนี่ยเราก็เอาให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน
รองทรงต่ำผู้สูงอายุนะตอนนี้
รองทรงต่ำผู้สูงอายุอย่างนี้ก็ดูแนวเดียวกันแล้วก็มาดูข้างหลัง
ครับแปลว่าทำไมคนผู้สูงอายุต้องปัดอย่างนี้ก็นี่คือวินเทจ
ก็
ผู้สูงอายุอยากจะเป็นวัยรุ่นเนาะอาจารย์อ้น
อยากเป็นวัยรุ่นครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์อ้นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
รองทรงต่ำครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับสวัสดี ครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้มันดีอย่าให้บาดแขกครับ
เออทำให้มันดีโอเค
อย่าให้มันบาดแขกภาพพจน์ที่ดีช่างตัดผมที่ดี
ครับ ช่างตัดผมที่ดีเนาะ
ต้องมีภาพพจน์ที่ดีด้วย
ครับ
ภาพพจน์ตัวนั้นก็คือทำให้ไม่เกิดแผลกับผู้มาใช้บริการ
ภาพก็คือภาพการถ่ายรูปพจน์ก็คือสุนทรพจน์หรือเปล่า
ครับ
การพูดจา
สุนทรพจน์ คือวาจา
ผมว่าไปใหญ่แล้วร้านอาจารย์นอนนี่ทุลักทุเลบาร์เบอร์
ไม่ใช่
แล้วก็กลายเป็นศิลปภาษา
ภาพ ภาพพูด ภาพพูดไม่ได้
ครับ
เลยมาทำให้มันพูดได้
ภาพพูดไม่ได้ พจน์สุนทรพจน์หรือเปล่า
ใช่เลยเขาเรียก
คือการพูด
รวมกันคือภาพยนตร์
ภาพ ภาพยนตร์ก็หนังนั่นแหละ
แล้วก็มันพูดได้
เออ
ภาพมันพูดได้
เอาไปไปมาๆก็อยู่หนังเอาผมไม่เรียกภาพยนตร์แล้ว เรียกหนัง
อืม
อ่า ดึงหนังให้ตึง ดึงภาพยนตร์ให้ตึง
อืม
ว่ากันไปเนาะ
อืม คน คนที่โดนตัดก็ต้องดูนี่มายืนฝั่งขวาแล้วมายืนฝั่งซ้ายแล้ว
อืม อ่ายืนฝั่ง
ตอนนี้
อ่า
โกนเขามายืนฝั่งซ้ายโกนหนวดยืนฝั่งขวา
คนเขาต้องยืนอ่า ต้องยืนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับจำเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ นี่
จะมีไหมคนที่ยืนตรงข้ามกับอาจารย์อ้อน
มี
เออถูกต้องมี เพราะคนเขาอาจจะถนัดซ้ายก็ได้
มี มือซ้าย
ใช่
ครับ
นี่ไม่ว่ากันนะครับ ใครถนัดอะไรก็ทำไปตามนั้นนะครับ
ไม่ว่า ไม่ว่า
ผมอย่าไปเชื่ออาจารย์อ้อนทั้งหมด สิ่งไหนที่ดีของอาจารย์อ้อนก็เอาไปใช้
ต้องทำ สัมภาษณ์แขกดูครับ
สิ่งไหนที่เลวก็อย่าไปใช้ ใช่ไหมลูกพี่
สัมสัมสัมภาษณ์ตัวนี้ดูว่าเจ็บไหม
เจ็บไหมครับ อันนี้
ทนได้ไหม
ไม่ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะครับ ไม่เจ็บอาจารย์อ้อนเป็นคนที่มือเบา
ต้อง ทำมือแบบนี้มีมือหนักไหม
นิ่ม มือนิ่มๆเลย
นิ่มเลยแล้วก็พูดจาอ่อนหวานเนาะอาจารย์อ้อนนี่พูดจาอ่อนหวานไม่มีผงผาง
อืม กับทาง
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่ใช่ กับทางขวัญผาซาก
ขวานผ่าซากเลยนะ
นี่พูดพูดตอนพูด
เป็นคนขวานผ่าซาก
ใช่ คือไม่เจ็บไม่ปวด
อืม
แต่ความรู้สึกของคนก็
บาดแบบบาดแบบเฉือนแบบมิ
พูด
มี
โกนเลยนะคมคม
พูดง่ายๆแล้วครับ คือพูดตรงๆเลยขวานผ่าซาก
เอาพูดตรงๆ
อ่า ขวานผ่าซาก
ต้องให้คนนี้อธิบาย
อ๋อ
อืม
ขวานผ่าแล้วก็ผ่าไปที่ซากด้วยเนาะ
ผ่าซาก
ซากที่เขาทิ้งแล้ว
ตรงๆเลย
อืม
ซากที่ก็ทิ้งแล้ว คือคนตรงเนาะอาจารย์อ้อนเป็นคนตรงมากเลย
อืม ครับตรง
ตรงเป๊ะเลยเดินนี่ไม่มีเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรเลย
ตรงเป๊ะเลย ไม่มีขึ้นต้นตาล
ที่ไปตกบ่อเพราะเราไม่เลี้ยวโค้งใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ขึ้นต้นตาลก็ต้องไปกินยอดมัน เพราะว่าจะขึ้นไปตรงโพด
คือ คือตรงโพดไม่มีงอเลย
ไม่มีงอ
ถ้าต้นงองอโค้งๆนี่ก็เดินตรงอย่างเดียวก็ตกอีก
ตรงไป ตรงอีก
โอ้ยอาจารย์ ผมไม่รู้จะพูดไงกับอาจารย์แล้วเนี่ยเสร็จหรือยังครับเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้ว สรุป
อ้าวเสร็จแล้วเอาสรุป
ครับ
ขึ้นเลยครับ สรุป สรุปสรุป สรุปแว่
สรุปว่าโกนหนวด
<laughs> ว่าโกนหนวดนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกแบบสบายใจขึ้นมาครับ
สบายใจแล้วให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับอาจารย์อ้อนที่กันโกนวันนี้
มีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมให้เก้าสิบเก้าจุดเก้าครับ
ผมคิดว่าให้ห้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าจุดเก้า
ฮะ ครับผม
โอ้โหอาจารย์อ้อน
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยอาจารย์อ้อนเอาเสร็จแล้วนะครับทรงนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเสร็จแล้วครับขอบคุณ ครับ